สนุกใจ เล่นอยู่คนเดียว
UniqueNette Review วันนี้มาพักที่ Lakeside Villa สวนนงนุชค่ะ
นนท์จะไปที่พักนั่งรถกอล์ฟไปเหรอครับ <laughs> ไป เดี๋ยวพ่อโนตตามมา มาพี่นนท์ขึ้นกันเลย <laughs> โอ้นั่งข้างหลังเลยเหรอ ไม่นั่งใกล้ๆพี่หรอ <laughs> นี่ที่พักกว้างมาก นี่ พ่อโนตขับตามเรา <laughs> มาแล้วพ่อโนตตามมาแล้ว <laughs>
ปิดเทอมเป็นช่วงเวลาดีๆ ที่ได้พาเด็กๆไปเปิดหูเปิดตาค่ะ รอบนี้จองที่พักโดยตรงกับ Line Official เลยค่ะ ได้มาในราคา 2,850 บาท รวมอาหารเช้าและโปรโมชั่นต่างๆ ค่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น โอ้คุณลูกค้าชมวิวเหรอคะ <laughs>
ทางที่พักนะคะเขาก็จะมีรถกอล์ฟมารับตรงหน้าฟอนต์เลยนะคะ ให้เราขับรถตามมาเพื่อที่จะจอดรถไว้ข้างๆที่พักเราได้เลยนะคะ ไม่มีที่จอดรถแต่ว่าด้านหน้าเนี่ยจอดได้เลยค่ะ ราคา 2,850 บาทของห้องเนี่ยก็คือเป็นราคาแพ็กเกจนะคะ ที่รวมค่าเข้าสวนนงนุชแล้วก็รวมอาหารเช้าของเราทั้ง 3 คนพ่อแม่ลูกไว้ด้วยเลย เป็นห้องเตียงคู่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของห้องน้ำกันค่ะ เขาก็จะมีผ้าเช็ดตัวให้ แยกโซนเปียกโซนแห้ง มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็ตรงนี้บริเวณอ่างล้างหน้า จะมีไดร์เป่าผมเนาะ แล้วก็เครื่องใช้ที่อยู่ในห้องน้ำแชมพูสบู่มีครบครันค่ะ มาดูข้าวของเครื่องใช้ในห้องกันบ้างในกาต้มน้ำ น้ำดื่มนะคะ ถ้วยชากาแฟแก้ว มีให้พร้อม แล้วก็ตู้เย็นเนาะ มาดูตู้เสื้อผ้ากันค่ะ ก็จะมีหมอนสำรอง มีตู้เก็บเสื้อผ้า แล้วก็มีตู้เซฟไว้สำหรับเก็บของมีค่าด้วยนะคะ เดี๋ยวเจ้าเด็กจะพาไปเดินชมระเบียงค่ะ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ตรงระเบียงนะคะ ก็กว้างขวางมากๆเลยนะคะ แล้วก็มองไปก็จะเห็นแบบทะเลสาบเล็กๆนะ สามีเราบอกว่าราคานี้คุ้มมากๆเลยนะคะ ราคาไม่ถึง 3,000 แต่ได้ทั้งห้องพัก แล้วก็มีอาหารเช้ารวมไปถึงค่าเข้าชมสวนนงนุชเลยก็คืออยู่ในแพ็กเกจนี้ทั้งหมดนะคะ แถมบัตรให้อาหารปลาช่อนยักษ์ด้วยค่ะ
นนท์จะไปดูอะไรลูก <laughs> เขาจะอยากพาไปดูเรือถีบฝั่งนู้นค่ะแม่ มันจะพาไปดูเรือถีบนะ แต่ว่าตอนนี้น่าจะปิดแล้วนะทุกคน เดินลงมาจากที่พักได้เลยนะลุงเนาะ
ครับเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าอ่ะผมเปลี่ยนใจละ
ทำไม
ผมไม่ว่ายน้ำละผมมาเล่นเรือถีบเอา
โอ้ยเสียดายไม่เล่นนะนอน
มารอดูกันว่าพรุ่งนี้เช้าเจ้าเด็กจะเล่นน้ำหรือว่าปั่นเรือถีบค่ะ
นอน อย่าขึ้นย้อนนะ ไหลลงมาแบบนี้ เออ
อันนี้น่าจะ แบบไม่ลึก
สระว่ายน้ำเปิด 7 โมงเช้านะคะ และเราก็มากันเช้ามากจริงๆ เพราะว่ามีเดินทางต่อค่ะ ทางที่พักก็ใจดีมากๆนะคะ เปิดสระว่ายน้ำ เปิดน้ำพุ ให้พวกเราได้เข้าไปเล่นกันนะคะ เราก็เลยเหมือนกับเหมาสระว่ายน้ำไปเลยค่ะ เจ้าเด็กนี่ชอบมาก เล่นสไลเดอร์ทุกตัวเลยนะคะ <laughs> สนุกใหญ่เลย การพาลูกเที่ยวก็คือได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันกับเขาจริงๆนะคะ ได้ไปเห็นอะไรที่ไม่ได้เห็นในห้องเรียนเด็กๆเนี่ยชอบใจแน่นอนเลยค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาชอบสไลเดอร์มาก เล่นแบบไม่กลัวลื่นเลยนะคะ พ่อแม่เนี่ยต้องคอยดูอยู่ไม่ห่างเลยค่ะ
ป๊าป๊ามานั่งเฝ้านะคะ เอ้ย เสียงเด็กนะคะ โอ้ สนุกไหม
ผมชอบเล่นสไลเดอร์
เออใช่ ไปเลยลูก
ช่วงที่ครอบครัวของเราไปมันอาจจะไม่ใช่ช่วง high season นะคะ มันก็เลยไม่ได้มีแขกมาพักเยอะ เหมือนกับว่ามาพักส่วนตัวเลยนะคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ
โอ้โห
เขาพอจะกินกันหมดแล้วจ้ะ
แม่นัดกะไปกินแป๊บเดียวแหละ
จะกินมีอยาก
ที่คุณพ่อบอกว่าคุ้มเนี่ยก็เรื่องอาหารนี่แหละค่ะทุกคน โซนนี้นะคะจะเป็นโซนที่รับประทานอาหารเช้านะ ซึ่งเขามีอาหารแบบหลากหลายมากๆนะ ทั้งข้าวต้มก๋วยเตี๋ยว แล้วก็เป็นพวกเบรคฟาสต์ตอนเช้านะคะ รวมไปถึงปาท่องโก๋นมสดอะไรมีหมดเลยนะ เราเนี่ยเลือกกินไม่ถูกเลยจริงๆทุกคนด้วยความที่เวลาเราน้อยเนาะเนี่ยชากาแฟมีหมดเลยน้ำส้มคงน้ำส้มคั้นนมสดนะคะ เวลาเรามีน้อยเราก็เลยแบบต้องรีบกินเพื่อที่จะเดินทางต่อนะคะ แต่ว่าโซนนี้ที่แม่ชอบมากเลยก็คือนี่เลยสลัดเขาจะแบบแช่ตู้เย็นไว้แบบเนี้ย เวลาเรากินผลไม้กินผักแบบเนี้ยมันจะกรึบกรึบกรอบกรอบเย็นชื่นใจมากๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนอาหารเช้าละ มีทั้งอาหารไทยนะคะ อาหารจีนอาหารฝรั่งมีครบเลย ที่โรงแรมเขาก็จะปิดฝาไว้มิดชิดแบบนี้นะคะ เพื่อความสะอาดนะทุกคนเลือกกินได้เลยอยากกินอะไรนะคะ บอกพี่พนักงานได้เลยค่ะ ความที่อาหารมันเยอะมากอะทุกคนเราก็เลยเลือกกินไม่หมดนะ เพราะว่ารีบนะคะ ตรงเนี้ยจะเป็นโซนข้าวต้มโซนโจ๊กนะคะ ถัดกันข้างๆเนี่ยก็จะเป็นนี่เลย น้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋นะคะ ใครที่ชอบทานทุกเช้านะ ไปที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ก็ถ้ามีเวลาเยอะกว่านี้นะจะกินให้ครบทุกเคาน์เตอร์เลยอะ <laughs> ตรงเนี้ยเป็นร้านกาแฟนะคะ มีเครื่องดื่มอื่นๆให้เลือกด้วยชากาแฟ น้ำผลไม้สั่งได้เลยนะคะ ตรงนี้แต่ว่าต้องจ่ายตังค์นะ อันนี้ไม่ฟรีนะคะ ในแพ็กเกจค่าที่พักนะคะ เราก็จะได้นี่คูปองสำหรับการไปให้อาหารปลาช่อนยักษ์ด้วยทุกคน เจ้าเด็กตื่นเต้นมาก
ตัวโคตรใหญ่โคตรเลย
นนเห็นตัวมันแล้วเหรอ
มันเหมือนจระเข้
นั่นไงนั่นไงนนท์พนดโอ้โหเขาใส่เป็นปลาทูไปเลยไปเลยไปเลย
ใช่ปะ
ไปเลยครับ
อยากให้ดูสิ
ใหญ่มากเลยเหรอ ลูกค้าหย่อนเลยค่ะ เฮ้ย
ไม่ถือ
ไม่ถึง
ถือไหมเดี๋ยวคนถือมันจะตก
เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่ถือด้วยอู้ตัวใหญ่จริงๆด้วย
อย่างไรนะ
นั่นช่วยกันถือ ว้าว ว้าย ใหญ่นะลูกนะ อ่ะพี่นนท์นะ เลยจ้า
พี่นนท์ไปถือไหม
พี่นนท์ไปถือไม้เลย
ไม่
เอาพ่อช่วยถือเออเอาเลยเลย โอ้ตัวใหญ่มาก
โอ้ย
โอ้ ปลาช่อนยักษ์จริงๆด้วย มาแล้ว โอ้ กระตุกแรงเลยเนาะ
เราว่าแพ็กเกจนี้ของ Lakeside Villa สวนนงนุชคือแบบคุ้มมากจริงๆนะ กินอยู่หลับนอนเที่ยว โอ้โหสองพ่อลูกฟินมากเลยนะคะ ได้ทำกิจกรรมหลากหลายภายในราคาที่แบบไม่เกิน 3,000 บาทอะทุกคนดีมาก
ไปมันกินขามันนะงับขามัน
อุ้ยนึกว่านางเงือก
ไม่มีเงิน
กินแน่นอนสิมันกินเนื้อ
เดี๋ยวปลากิน
เราไปกินเนื้อเหรอโอ้ตายตายตาย
แล้วปลาเนี้ยพวกนั้นมันอยู่กับปลา ยักษ์ได้ไง
เป็นลูกมันไง
อยู่ด้วยกันได้เลยเหรอ
อยู่บุ้
UniqueNette Studio. UniqueNette Studio. UniqueNette Studio. UniqueNette Studio.